หนึ่งความสำเร็จที่โค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex อยากส่งต่อสำหรับอาชีพเทรดเดอร์นะคะทุกคนในเรื่องของการเป็นอาชีพเทรดเดอร์ค่ะ ช่วงแรกเราจะต้องฝึกฝนเรียนรู้ในเรื่องของการอ่านกราฟอ่านแท่งเทียนให้เราเข้าใจรูปแบบ pattern แท่งเทียนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแนวรับแนวต้านและการกลับตัวรวมทั้ง pattern การกลับตัวต่างๆ ตรงนี้สำคัญมากๆที่จะทำให้เรามีความรู้ในเรื่องของกราฟ จะทำให้เรารู้ว่าตรงไหนควร buy และตรงไหนควร sell และตรงไหนไม่ควร buy และตรงไหนไม่ควร sell นะคะทุกคนนี่คือหัวข้อหลักในการที่จะทำอาชีพนี้ แต่มันจะมีปัจจัยอื่น ๆ ในเรื่องของการจัดการอารมณ์ การจัดการตัวเอง และก็การตัดสินใจต่างๆ ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จมากค่ะทุกคน เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราควบคุมอารมณ์ไม่ได้ เราก็จะไม่สามารถควบคุมเงินในพอร์ตเราได้คำว่าควบคุมอารมณ์มันก็จะเกี่ยวกับในเรื่องของอารมณ์หงุดหงิด อารมณ์โมโห หรืออารมณ์ร้อน อารมณ์อยากได้มากเกินไป อารมณ์โกรธพวกนี้ค่ะจะทำให้เราตัดสินใจได้ไม่ดี หนึ่ง. เราจะมีการ over lot สอง เราจะมีการรีบร้อนเกินไปที่จะเข้าออเดอร์ อารมณ์พวกนี้จะทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จค่ะ ดังนั้นอารมณ์ก็จึงมีส่วนสำคัญต่ออาชีพนี้ และที่สำคัญเมื่อเราจัดการอารมณ์ได้แล้ว เราก็ต้องรู้ว่าเราต้องอารมณ์ไหน อารมณ์ก็ต้องเช็คก่อนเข้าตลาด เพราะว่า หนึ่ง เราต้องถ้าเราอารมณ์ดีปุ๊บเราจะรอคอยตลาดได้ สอง เราจะรู้ว่าเราต้องใช้การบริหารทุนอะไรมา ก็คือเอาความรู้เรื่องการเทรดเข้ามา และหลังจากนั้นเราก็จะรู้ว่ากราฟมันจะวิ่งไปไหน เราก็จะรอคอยได้ค่ะทุกคน อารมณ์พวกนี้ค่ะจะทำให้เราสำเร็จแล้วก็ทำเงินในได้นะคะ ดังนั้น หนึ่ง ความรู้ สอง การจัดการตัวเอง จะทำให้เทรดเดอร์ประสบความสำเร็จในอาชีพนี้นะทุกคน ดังนั้นเรื่องพวกนี้ค่ะเทรดเดอร์จะต้องฝึกค่ะ ซึ่งมันจะแตกต่างจากอาชีพอื่นนะคะ อาชีพอื่นเนี่ยไม่ต้องเลยนะอาจจะมีความเชี่ยวชาญตึ๊ดๆๆไอเนี้ยสำเร็จแต่ว่าการเป็นเทรดเดอร์หนึ่งความรู้สำคัญ สอง การจัดการตัวเองค่ะ ถ้าคุณจัดการตัวเองได้จัดการอารมณ์ได้ คุณก็สามารถทำเงินในตลาดนี้ได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้เทรดเดอร์ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จและฝึกฝนตัวเองไปเรื่อยๆ แล้วคุณจะเจอความสำเร็จที่ปลายทางแน่นอนค่ะ